พ่อไม้ สุรพันธ์ รุจิชัยวัฒน์ แกนนำกลุ่มคนรักบ้านเกิด ชายผู้ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อชุมชนของตน
จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้มันคงไม่ใช่พื้นที่อุตสาหกรรมเพราะเราอยู่ที่นี่เรารู้ว่าที่นี่มีร่องน้ำเยอะ หมายถึงพี่พี่น้องพี่เนี่ยเขาทำการเกษตรหมดถ้าอุตสาหกรรมมาอยู่ ถามพี่น้องแล้วเราเองจะอยู่อย่างไร ก่อนทรัพยากรที่เนี่ยตอนมาอยู่ใหม่ๆรถลาน้อยมากนะแล้วก็น้ำเนี่ยเขาแทบไม่ได้ซื้อกินเลย ก็ปัจจุบันก็ประกาศสาธารณสุขชัดเจนห้ามบริโภคน้ำห้ามบริโภคหอยที่มันเป็นอาหารหลักก็ด้วยประกาศแต่อย่างก็เสิร์ฟเป็นอาหารหลักด้วยว่าว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าสารเคมีจริงๆแล้วมันก็สลายได้นะแต่ว่าไอการที่ชาวบ้านรับทุกวันหรือว่ามีการผลิตทุกวันเนี่ยมันมีการสะสมเรามองถึงน้ำที่ลงมาเกินค่ามาตรฐานโดยกระบวนการผลิตที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานหรือว่าบ่อเก็บกากเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสะสมมากกว่าว่าอนาคตอาจจะเป็นมะเร็งกันเยอะขึ้นและภูมิคุ้มกันก็จะบกพร่องมากขึ้น จริงๆแล้วเราต่อสู้มาตั้งแต่ เหมือนเริ่มเริ่มมีเปิดเมืองใหม่ๆนะ เปิดเมืองใหม่ๆเราก็ติดตามตามเรื่องของผลกระทบเนาะ การขอประทานบัตรขั้นตอนประทานบัตรเนี่ยหนึ่งในขั้นตอนของประทานบัตรคือคือต้องทำเวที Public Scoping จะเป็นกฎหมายใหม่ที่จะพูดถึงอยู่ นะหมายถึงประชาชนมีส่วนร่วมหรือแสดงความคิดเห็นในโครงการนั้นๆ เพื่อที่ทำ อี ไอ เอ นะ อี ไอ เอ น่าจะเป็นเรื่องของการใบอนุญาตหรือใบเปิดทางให้กับ ประธานบัตรเดินต่อเนาะชาวบ้านเองก็รวมตัวกันเพื่อจะไป เข้าไปพูดแต่ว่าเวทีนั้นน่ะ พี่น้อง ไปกันเยอะมากประมาณเจ็ดร้อยคนก็ ไม่ได้เข้าไปพูดเลยเนาะ โดนส่วนราชการนี่ บล็อกพื้นที่ไว้ทั้งหมดหมายถึงกันพวกเราไม่เข้าพอเข้าไปถึงแล้วก็เจอเหตุการณ์เรื่องนี้เขาติดป้ายเลยสถานที่ราชการห้ามเข้าก็มีรั้วลวดหนามครับ ส่วนราชการ ตำรวจทหารล้อมเต็มไปหมดเนาะมันก็เลยมีเกิดเกิดมีการ การดันกันเกิดขึ้นมีการปะทะกันนิดหน่อยเพื่ออ่า ขอเข้าพื้นที่นะเข้าไปเวทีด้านหน้าสำคัญเลยว่ามันจะมีรถเหมืองกั้นอยู่ เอ้าทำไมรถเหมืองมันเกี่ยวอะไรกับรถส่วนราชการไม่ได้ติดรถใช้ราชการหน่อยแต่เป็นรถบริษัททุ่งคำที่อยู่ในพื้นที่เหมืองทองคำวังสะพุง วิ่งไปกั้นเวทีที่นั่นประมาณทุกประตูประตูมีประมาณเจ็ดแปดประตูที่รอบด้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยรถเหมือง รถสิบล้อขนาดใหญ่กันแล้วก็พนักงานอ่าเจ้าที่รัฐเข้ามาควบคุม เหตุการณ์นั้นก็ พวกแกนอะไรก็ คิดกันดูดีแล้วว่าพี่น้องก็ไม่เกิดการปะทะอะไรกันมากไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไปได้ดีแต่ว่าเวทียังมีการสอบสวน มีการพิจารณาเรื่องของเวทีนี้สมควรไหมต่อไป มีบางคนที่ไม่เข้าใจอยากอยากมีความการพัฒนาเหมือนกับแถวกรุงเทพแถวอะไรเนาะแต่เรามองว่าพัฒนาเนี่ยมันสอดคล้องไหม เป็นเรื่องธรรมดานะเมื่ออุตสาหกรรมมาเปิดที่ไหนมันมีคนมองเรื่องเงินเป็นหลักกับคนมองเรื่องเจ้าชุมชนอยู่ไหม ความเห็นที่แตกต่างเกิดขึ้นเรื่องการขัดแย้งเรื่อง ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพราะเรื่องของเงินมันสำคัญเพราะเงินตกที่ไหนก็ ถ้าตกที่เขาเขาก็หมดนะภูเขา ตกที่คนคุณธรรมหมดทันทีเป็นเรื่องปกติเราก็
ไม่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาจะเหนื่อยสักเท่าไหร่ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ชายคนนี้จะสู้ต่อไป เพื่อแผ่นดิน ที่เขาเรียกว่าบ้าน